อ่าอะไรอธิบดีกรมคุมโรคอะไรเนี่ยนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่า มั่ว ไอ้ทอมมันมั่ว เป็นไปไม่ได้ ที่อเมริกาเขาจะฉีดวัคซีน ให้ใครก็ได้เมื่อมาเหยียบประเทศเขาแล้ว หมอโอภาสครับ คุณผิดพลาดแล้วนะ คุณทำให้ความรู้สึกของประเทศชาติเรื่องการคุมโรคอันนี้ได้เลวร้ายมากนะแต่คุณมีจิตใจที่จะออกมาโกหกคนไทย ผมขอยืนนะครับว่า หมอโอภาสได้โกหกคนไทย แล้วไม่รู้จริง แล้วก็พูดมั่วไป เพื่ออะไรเพื่อจะป้องกันตัวเอง เพื่อไม่อยากโดนด่า เขาเรียกว่า cover your ass สิ่งที่ผมทำรายงานไป มันจะโกหกได้ยังไง มันจะไม่จริงได้ไง ก็เมื่อผมได้สัมผัสเองเลย โอ้โหแต่ตอนนี้คนในกระทรวงปวดหัวกันมาก เพราะวิดีโอผมมันเป็นกระแสไปทั่วประเทศ คนก็คงต้องมาถามกันว่า จริงเหรอ แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ที่ตอนนี้ก็มีคนอยากทำวัคซีนทัวร์อยากอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยมาเห็นวิดีโอผมพอดีก็เลยนึกว่าผมทำทัวร์ว่าผมไม่ได้ทำทัวร์นี่ไม่ใช่ธุรกิจผม ผมรวยเกินไปที่จะมานั่งทำทัวร์แต่มันสอดคล้องกัน ก็เลยคนโดนคำถามเยอะโจมตีเยอะ ก็เลยต้องออกมาพูดมั่วๆหมอโอภาสนะ บอกว่าไม่จริง แล้วบอกว่ามันจะจริงได้ยังไง ให้ใช้การคิดกันหน่อย อเมริกาเขายังฉีดให้คนเขาไม่พอเลย เขาจะมานั่งฉีดให้คนต่างด้าวได้ยังไง คุณหมอครับ คุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย ถ้าคุณหมอกล้าพอนะ ที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะ มาดีเบตกับผมใน Facebook เลยครับ จัดเลย ผมไม่ชอบ ที่ข้าราชการไทยเนี่ยป้องกันตำแหน่งตัวเองในการที่พูดโกหกนะ อเมริกาไว้ชัดเจนนะครับ ผมได้มาฉีดที่นี่ ไม่ใช่เพราะผมกะจะมาฉีดนะ แต่ผมมาอเมริกาพอดี เพราะผมต้องมาทำธุรกิจที่นี่เอาให้ชัดเจนนะ ผมไม่ได้หนีเมืองไทยมาเพื่อจะบินมาฉีดที่อเมริกานะ ผมมาพอดี ผมก็อยากได้ข้อมูล เพราะคนไทยที่ดูผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ขี้เสือก ผมอยากรู้นู่นรู้นี่ไปหมด ผมก็เพียงติดต่อเพื่อนผมมานะครับ ที่นี่บอกว่า เออ ถ้าพี่จะบินมาเนี่ย พี่ฉีดได้ไหมคำตอบของเขาก็คือว่า ลงทะเบียนครับพี่ทอม เดี๋ยวผมลงให้ พี่ก็ถามต่อว่าแล้วภรรยาพี่เนี่ย ปุ้ยเนี่ยมาฉีดด้วยได้ไหม แต่ปุ้ยเนี่ยไม่เป็น green card นะ พี่เป็น green card นะ หรือไม่เป็น American citizen ปุ้ยเป็น the tourist visa ก็ไม่มีปัญหาครับพี่ ในรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเนวาดาใครฉีดก็ได้ พี่ก็ไม่เชื่อ ก็เลยให้เขาลงทะเบียนให้ บอกเขาวันพฤหัสวันศุกร์มีอีเมลกลับมา ได้ คิว อาร์ code บอกว่าทั้งสองคน ทอมเครือโสพล กับพริษพรเครือโสพล มีสิทธิ์มาฉีดยาวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกา วันจันทร์นี้เขาให้สถานที่มา แต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจ ไม่อยากให้ปุ้ยมาแล้วก็เสียเวลาเปล่า เพราะปุ้ยเขาอยากมาฉีด ก็เลยบอกปุ้ยปุ้ยรอก่อน ขอพี่ไปเป็นหนูทดลองก่อนว่ามันจริงไหม แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นจริงเดี๋ยวปุ้ยบินตามมา วันจันทร์ผมก็ลงที่สนามบินตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ ไม่ไม่ใช่ลงสองโมงแล้วมาฉีดสามโมงนะคุณหมอโอภาสนะ ยังไงจะดูวิดีโอผมทั้งทีช่วยกรุณาดูให้มันตรงหน่อยได้ไหมนะผมลง สิบเอ็ดโมง นัดไปตอนบ่ายโมง พอมาถึงที่สถานที่ฉีดปุ๊บ ก็นิสัยสอดของผมนะ ผมก็เดินเข้าไป ก็ยื่นแต่พาสปอร์ตไทยให้เขา เพราะจริงแล้วทำให้ภรรยานะ อยากรู้ถ้าภรรยามาจะโดนไหม เขาไม่ถามอย่างอื่นเลยนะ เขาก็ขอดู คิว อาร์ code ก็ให้เขา เขาเอาพาสปอร์ตเราไปทำ copy แล้วบอกไปฉีดเลย อันเนี้ยอดไม่ได้ ต้องถามแล้วล่ะ เอ๊ะทำไม you ไม่เช็คเลยว่าฉันเป็นคนอเมริกันหรือเปล่าทำไม you ไม่เช็คเลยล่ะว่าฉันมีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่เปล่า ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะเช็ค หน้าที่ของรัฐอเมริกาตอนนี้ หรือแค่แคลิฟอร์เนียคือฉีดให้ทุกคนที่มาเหยียบแผ่นดินเขา เพื่อเอ้าแล้วงี้คนอเมริกันไม่เสียเปรียบเหรอเขาบอกคุณเข้าใจผิด เขามองว่าทุกคนที่มายืนเหยียบอเมริกา อันตรายสำหรับคนของเขา งั้นอยู่ดีๆจะให้คนเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามา หรือสิ่งที่เขาเรียกคำนี้นะ undocumented workers หรือพวก Robin Hood ไม่ได้ฉีดเนี่ย เพราะไม่ได้เป็นคนอเมริกันหรือไม่มีกรีนคาร์ดเนี่ย ก็ทำให้ประเทศเขาอันตราย อันนี้หมอโอภาสนะ อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย เข้าใจไหม ก่อนที่จะโง่ซะก่อนแล้วออกมาพูดเสียงทิ้งสิ่งที่ทำให้คุณเสียเครดิตอะแม่งไม่รู้จริงแล้วออกมาพูด นี่คือปัญหาของประเทศไทยนะ อเมริกาเขามีคนที่ไม่มีเอกสารเนี่ยเยอะมาก เขาก็เลยฉีดให้ทุกคน พี่ก็เลยถามให้ชัดเจนเลย โอเค my wife is not an American citizen. My wife has a tourist visa. She has a คิว อาร์ code but ไม่ได้ให้เขามารอบนี้ เพราะเป็นห่วงเขาฉีดไม่ได้ เขาพูดคำเดียว register ใหม่ เราก็มาฉีดเลย ก็ผมได้จับกับมือ เห็นกับตา ฟังกับหูอ่ะ ฉีดตรงแขนนี้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ แล้วรัฐบาลไทยจะออกมาป้องกันตัวเอง บอกว่ามั่วไม่จริง อเมริกาเขาไม่ฉีดให้ ก็ไม่ผิด ไม่ใช่ทุกรัฐฉีดให้คนที่เป็น undocumented แต่สำหรับรัฐใหญ่แคลิฟอร์เนียเนวาดาเขาฉีดให้ หมอโอภาส กล้าจริงไหม เก่งจริงไหม มายืนยันกับผมอ่ะผมท้าคุณ นะเพราะคุณอย่าให้ข้อมูลผิดกับคนไทย อย่าไปกลัวว่าเดี๋ยวคนไทยจะหนีไปอเมริกาบอกไม่ใช่ มันเป็นเพียงอีก choice หนึ่ง ที่ถ้าคุณมี โอกาสก็เป็นการตัดสินใจของคุณ หนึ่งคุณต้องมีวีซ่ามาอเมริกา สองคุณต้องมีเวลานะเพราะฉีดแล้วเนี่ยคุณต้องทิ้งประเทศไทยเนี่ยเกือบราวๆเดือนครึ่งนะ หนึ่งต้องมาอยู่นี่สามอาทิตย์สองต้องกลับไปกักตัวสิบสี่วัน แต่การที่มันมี choice ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนี่ยทำไมประเทศไทยกลัวอับอายขายหน้าเหรอไอหมอโอภาสนี่กลัวอับอายขายหน้าเหรอ ว่ากูทำงานไม่ดี ก็เลยต้องออกมา ให้ข้อมูลผิด ว่าไม่จริง เพราะกลัวตัวเองจะโดนด่าผมด่าคุณเลยครับคุณผิด แต่ผมทำวิดีโอนี้ไป ก็ทัวร์ลง ก็แน่นอนจะไอ้ทอมมึงทำได้มึงรวยไม่เกี่ยวกับรวยหรือจนครับ ไม่เกี่ยวกับรวยหรือจน นะผมทำงานหนักมาตลอดชีวิต ผมกลับมาเมืองไทยยี่สิบกว่าปีที่แล้วผมมีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาทเอง ผมหาความรู้ ผมเหนื่อย ผมทำงานหนักนี่ผมห้าสิบสี่แล้วนะผมยังต้องบินมาอเมริกาเพื่อมาประชุม ตัดสินใจเพราะผมต้องมาทำงานหนัก เงินมันไม่ได้อยู่ดีลอยมาหรอกนะผมไม่ได้นามสกุลเครือโสพลพาณิชย์นะผมนามสกุลเครือโสพล นะ คราวนี้เนี่ยมีคุณสุภาพรเนี่ยเขียนเข้ามาบอกรอให้ภรรยาผมไม่ต้องรอภรรยาผมครับ เพราะผมถามไม่รู้ถามไงแล้วแล้วก็ ร้านอาหารไทยที่เนี่ยครับคุณสุภาพร ที่เป็นโรบินฮูดเนี่ยเขาไปฉีดกันหมดแล้วผมมีสิทธิ์อะไรที่จะมามั่วให้คุณสุภาพรฟัง ไม่ต้องรอภรรยาผมครับ ผมได้ถามผมได้คุย แล้วผมก็ได้เอกสารมา จาก วีซ่าเพลส ดอท คอม ว่ารัฐไหนเขาขีดเขาเขียนให้ ให้ฉีดได้ฟรีเข้าใจไหมครับคุณสุภาพรอเมริกาเขามีนโยบายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขาชัดเจนเลยใครจะมาเหยียบประเทศเขาก็ได้เนี่ย นำความอันตรายมาให้คนของเขางั้นเขาฉีดให้ซะดีกว่า นะไม่ต้องรอใครหรอกผมได้เห็นกับตาฟังกับหูคุยกับปากได้เจรจาคนพวกนี้แล้ว แล้วถ้าไม่เชื่อและเชื่อหมอโอภาสงั้นผมถามคำถามเดียวไอ้พวกเม็กซิกันที่เป็นล้านที่ไม่มีเอกสารอะไรเลย ไอ้พวกคนจีนเอเชียเกาหลี ผมไม่ได้มาทำธุรกิจนะผมมาให้ข้อมูล แต่การให้ข้อมูลเนี่ยอย่าด่ากันได้ไหม เพียงรับฟังคุณมีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำ แต่มาด่าว่าทอมมั่ว มาด่าว่าไอ้ทอมมันรวย ผมไม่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 ปฏิเสธเขาผมเป็นคนที่มีตังค์แต่ผมไม่ได้รวยขนาดนั้น แต่ผม หาข้อมูลที่ดีพอที่จะทำอะไรเนี่ยเพื่อป้องกันชีวิตผมได้มากที่สุดผมไม่อยากตาย เขาคิดอย่างนี้อเมริกา ทุกคนที่เหยียบเข้าประเทศเขา คืออันตรายสำหรับพลเมืองเขางั้นเขาฉีดให้ทุกคนเอาให้ชัดเจนนะไม่ต้องรอปุ้ยไม่ต้องรอใคร เพราะปุ้ยเนี่ยได้ register แล้ว แล้ววันจันทร์นี้ปุ้ยก็จะมาฉีดแต่มันไม่เกี่ยวกับปุ้ยไง ปุ้ยเป็นแต่เพียง example หนึ่ง แต่อย่าลืมว่าคนอย่างปุ้ยเนี่ยในอเมริกาเป็นล้านล้านคนที่ไม่มีเอกสารเขาก็ให้ฉีดเอาให้เข้าใจกันตรงนี้สักทีนะ งั้นคุณหมอโอภาสนะครับผมไม่มีอะไรกับคุณนะผมเคยเจอคุณที่กระทรวงเดินไปเดินกันมาเนี่ย นั่นผมไม่ชอบแค่นั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เห็นกับตาคุณไม่ได้ฟังจากหูคุณไม่ได้จับด้วยมือเนี่ย คุณอย่าพูด ให้มันมึน สำหรับคนไทยเองนะที่มาด่าว่า คนรวยได้คนจนไม่ใช่ครับเมืองไทยก็มีให้ฉีดอย่าเข้าใจอันนี้ผิดนะ เมืองไทยก็มีซีโนแวคให้ฉีด ก็มีแอสตราเซเนกาให้ฉีด ก็ฉีดกันสิดีกว่าไม่ฉีด นี่เป็นอีก choice หนึ่งมันเสียหายไหม ที่มันมีอีก choice หนึ่งเนี่ยทำไมต้องกลัวกันป้องกันกันกลัวรัฐบาลจะโดนโจมตีจะด่า มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะ ที่จะหา choice ให้คนไทยให้เยอะที่สุด จะได้ไม่ต้องผิดพลาด อย่างการที่ตอนแรกเอาแต่เพียงยาสองชนิดเข้ามา จนวันนี้ก็เปิดแล้ว ให้มี Johnson and Johnson Moderna ทำงี้ตั้งแต่แรกนะ ไม่มีปัญหาหรอก สุดท้ายแล้วคือ choice คุณต้องมีสิทธิ์เลือก งั้นเอาใหม่นะ คุณหมอโอภาสนะอธิบดีกรมเรื่องโรคอะไรเนี่ยนะ แน่จริงกล้าจริงโทรมาหาผมเลยศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เก้า กล้ามะโทรมาสิหมอโอภาสศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เก้า หรือนัดวันเลยเดี๋ยวเรามา Facebook Live กัน นะว่าที่คุณพูดอ่ะมันผิด คุณโกหกคนไทย ผมกล้าพูดอย่างนี้ครับเพราะคุณผิดแล้วคุณมาด่าผม นะในการแถลงข่าวผมไม่ appreciate ผมไม่เคยมีปัญหากับกระทรวงสาธารณสุขนะ แต่เวลามีหมอโง่ๆอย่างเงี้ยที่จะป้องกันตัวเองไม่อยากให้นายด่าเนี่ยแล้วมาให้ข้อมูลผิดเนี่ยผมรับไม่ได้ นะ คุณอนุทินเองคงจะทบทวนเลย ไอ้หมอรอบข้างทั้งหมดเนี่ยมันให้ข้อมูลถูกหรือเปล่าท่านนายกควรจะทบทวนเลย ไอ้หมอรอบข้างเนี่ยมันให้ข้อมูลถูกหรือเปล่าเพราะหมอคนนี้ให้ข้อมูลผิด แล้วถ้าคนนี้เกิดอธิบดีคุม เรื่องโรคเลยนะแล้วยังให้ข้อมูลผิดอย่างนี้นะแล้วมาแหม ฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้ฉันรู้ดีกว่าอเมริกา แม่งต้องระวังแล้วว่าคนที่ให้ข้อมูลกับท่านนายกวันนี้ รู้จริงหรือเปล่า ผมจะไม่พูดอะไรถ้าผมไม่รู้จริงถ้าผมไม่ได้มาเห็นกับตาฟังกับหูจับกับมือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่งจ้ะห้าแปดเจ็ดเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เก้า ค่ะ นะนี่คือเบอร์นะ ใครอยากมีไลน์มาก็ได้นะเข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี ใครมีข้อมันถึงเวลาที่คนไทยต้องให้ข้อมูลกันถูกต้องแล้ว งั้นเอาใหม่นะ ไม่ต้องมาอเมริกาก็ได้ ไปลงทะเบียนเสีย เมืองไทยก็กำลังจะฉีดซีโนแวคกันแอสตราเซเนกากันผมได้มีโอกาสแค่นั้นเนี่ย และเห็นยังไงผมก็มาอเมริกาอยู่ดี นะ ผมก็เลยให้ปุ้ยมา ผมดีใจครับ ที่ชีวิตผมประสบความสำเร็จพอ ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับภรรยาผมให้เขาได้ดีที่สุดถ้าอันนี้เพราะผมเป็นถ้าอันนี้แปลว่าผมเป็นคนเลว ถ้าอันนี้แปลว่าผมเป็นคนเลวที่ผมให้ choice กับภรรยาผมได้ดีที่สุด ก็ช่างมันคิดว่าผมเป็นคนเลวก็ได้ผมไม่ได้มาอวดรวยผมไม่ได้อวดอะไรผมเพียงรายงานอีก choice หนึ่ง คุณจะรับหรือไม่รับไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องมาด่ากัน นะ ก็ฝากกันหน่อยนะครับเอาให้ชัดเจนนะ ถ้าคุณมีวีซ่ามาอเมริกาถ้าคุณมีการซื้อตั๋วมาอเมริกาได้ ถ้าคุณมีเวลามาอยู่นี่อย่างน้อยเจ็ดวันถ้าจะฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะ ถ้าคุณมีโอกาสมาอยู่นี่เดือนกว่าฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาคุณมาฉีดได้ ไม่ต้องซื้อทัวร์ไม่ต้องอะไรติดต่อผมมาผมจะช่วยดูแลให้ นะเดี๋ยวผมใช้เพื่อนผมเนี่ยแหละที่เขาลงทะเบียนให้ผมเนี่ยผมก็คุยกับเขาแล้วบอกว่าเฮ้ย เราช่วยคนไทยกันดีกว่าไม่ต้องให้ไปเสียตังค์ซื้อทัวร์แพงเพิงอะไรหรอก นะถ้ามาก็ช่วยดูแลกัน ถ้าคุณมีโอกาสมานะ ก็ตัดสินใจเสียไม่ต้องซื้อทัวร์ไม่ต้องอะไรผมดูแลคุณเองผมช่วยดูแลคุณเองในภาวะที่ผมยังอยู่อเมริกาอยู่ ผมอยากช่วยครับผมมีจิตใจที่ทำเงินจากเรื่องพวกนี้เลย ไม่ต้องมาทัวร์ไม่ต้องมาอะไรมาก็มา แต่ถ้าคุณมาไม่ได้เนี่ย ก็ตัดสินใจฉีดวัคซีนที่เมืองไทยเสีย นะครับ ก็ตัดสินใจฉีดวัคซีนที่เมืองไทยเสีย ไม่ได้เสียหายอะไรเลย ฉีดไปเถอะ ดีกว่าไม่ฉีด ดีกว่าไม่ฉีด แต่ขออย่านะครับพวกข้าราชการเมืองไทยเนี่ย ไม่รู้จริงอย่าพูด นะพวกคุณไม่เคยออกจากประเทศไทยเลยอยู่ในกะลาของคุณนะ แล้วก็ใช้คำว่ากูเป็นหมอเนี่ย นะ มาทำให้คนกลัวคนเกรงใจ ยิ่งคุณเป็นหมอเนี่ยนะคุณยิ่งต้องเช็คข้อมูลให้ดีให้ข้อมูลให้ดี ไม่จะออกมาพูดโง่ๆอย่างที่คุณแถลงข่าวไปวันนี้ หมอโอภาสกล้าจริงโทรมาเลยครับ ผมท้าคุณ ให้คุณมาเถียงกับผม คุณกล้าไหม คุณกล้าไหมอธิบดีการคุมโรคเนี่ยเพราะถ้าคุณเป็นอธิบดีกรมคุมโรคนะแล้วคุณยังไม่มีข้อมูลดีพอเลยนะผมเป็นห่วงคนไทยจังเลย สวัสดีครับ